สวัสดีค่ะ วันนี้ทัวร์มอมแมมพาทุกท่านมาชมความงามของดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ มาอยู่กันที่อุทยานเทคโนโลยีทางการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ มีดอกไม้ให้ชมกันเยอะแยะเลย มาชมกันว่า ช่วงเวลา พลบค่ำอย่างนี้ความงามของดอกไม้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ โอ้ นี่คือดอกทานตะวันนะคะ ใหญ่มากเลยจริงๆ สวยมาก อุทยานแห่งนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของดอกทานตะวันค่ะ ดูดอก อุดมสมบูรณ์มากเลย ยิ่งเปิดไฟแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เปิดไฟให้กับ ต้นไม้เล็กๆไง แล้วมันก็เพิ่ม แสงสีให้กับดอกไม้ใหญ่ๆแบบนี้ได้อย่างดีเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีสะพานให้เราขึ้นไปเดินชมความงามของดอกไม้ได้ด้วย ยังมี ส่วนของสะพานนะคะ ที่เราจะเดินมาสัมผัสใกล้ชิดกับดอกทานตะวันได้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือทุ่งดอกทานตะวันของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ บริเวณที่ปลูกดอกทานตะวันได้ แบบ กว้างขวางมากๆดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ มาพบเจอเนี่ยสบายตาเลยค่ะ และเราจะไปชมโซนต่อๆไปเลยนะคะ และถัดมานะคะก็เป็นแปลงปลูกค่ะเพิ่งจะเป็นต้นเล็กๆที่เอาลงดินนะคะ เรายังมองไม่ออกค่ะว่าเขาจะเป็นดอกอะไรแต่ในเวลาอีกไม่นานเขาก็จะออกดอก เติบโต ส่งความงามมาให้เราชื่นชมรอติดตามกันต่อนะคะว่าจะเป็นดอกอะไรค่ะ ในเวลาค่ำคืนเช่นนี้ค่ะการเปิดไฟให้กับ ต้นไม้เป็นการปรับอุณหภูมิให้เขาด้วยนะคะ เป็น เทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับการปลูกต้นไม้การดูแล ให้เขา ได้ เจริญเติบโต อย่างดีค่ะ และนี่ก็เป็นมุมนั่งสบายๆพักผ่อนและก็เป็นจุดเช็คอินได้อีกจุดหนึ่งนะคะกับวิวสวยๆค่ะสวนดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็คือท่ามกลางดงดอกไม้ที่สวยงามนะคะกับบรรยากาศยามค่ำคืนเช่นนี้ค่ะมีมุมเวทีเล็กๆค่ะ แสดงดนตรีสดด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการมาเดินผ่อนคลายค่ะชมสวนดอกไม้ยามค่ำคืนแบบนี้ ลืมบอกไปว่าค่าเข้าชมมีคนละ20 บาทนะคะ เปิดถึง2 ทุ่มค่ะที่นี่นะคะก็น่ามามากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเวทีเล็กๆนะคะน่ารักน่ารักค่ะกับ KKU Smart Flower Farm ค่ะ ค่ะและหวังว่าทุกท่านนะคะคงจะได้รับความสุขนะคะรับความสวยงามจากการที่ทัวร์มอมแมมของเราพาทุกท่านมาชมงานมาชมสวนดอกไม้นะคะแล้ว ใกล้ๆบริเวณงานยังมีร้านจำหน่ายต้นไม้ดอกไม้มากมายเลยค่ะ และอย่าลืมติดตามทัวร์มอมแมมนะคะว่าคลิปต่อไปทัวร์มอมแมมจะพาทุกท่านไปพบกับที่ไหนอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ทัวร์มอมแมมต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย